สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับ พระหลวงปู่ทวดหยกนะครับผม วัดพะโคะ นะครับผมจังหวัดสงขลานะครับ ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ปลุกเสกในนะครับ26 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2543 นะครับ สร้างโดยสมาคมชาวเพชรบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดที่ออกที่วัดพะโคะนะครับผม ก็เป็นเขาเรียกว่าของที่ หายากแล้วก็เล่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวัดพะโคะนะครับก็จะมีหยกนะครับ อันนี้เป็นกล่องผ้าไหมอย่างดีนะครับ กล่องแบบเดียวกับรุ่นคชสารหมื่นปีนะครับเพื่อนๆพี่ๆไปดูได้นะครับผมจะลงอยู่ พระคชสารหมื่นปีนะครับก็จะกล่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเป็นกล่องแบบของที่ศูนย์ศิลปาชีพ ที่พระราชินีของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เขาเรียกว่า ใช้ผ้าไหมของท่านนะครับผม นี่กล่องแล้วก็ข้างในนี่สักการะอย่างดีนะครับ วัดพะโคะปี 43 วัดช้างให้ก็มีนะครับปี 43 แต่หาโคตรยากเลยนะครับผมเคยได้2องค์นานมากแล้วนะครับเกิน5ปีแล้วด้วยนะครับตอนนั้น อันนี้เป็นวัดพะโคะก็น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับวัดพะโคะก็เป็นหนึ่งในวัดหลักที่หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเขาเรียกว่าต้นกำเนิดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผม นะครับ ที่เส้นทางที่หลวงปู่ทวดธุดงค์ผ่านนะครับมีตำนานอยู่ไปหาฟังได้นะครับใน YouTube นะครับทั่วไปมีนะครับนี่นะครับที่เขาเรียกว่าสมเด็จเจ้าพะโคะนะครับก็คือหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ นะครับเป็นอีกหนึ่งวัดหลักของท่านนะครับผม หลวงปู่ทวดวัดพะโคะนะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วสภาพสวยมากนะครับ หยก นี่กล่องอย่างดีนะครับกล่องอย่างดี เป็นหยกแกะสลักนะครับหยกนี้ก็มีมูลค่าในตัวอยู่แล้วนะครับ ผมจะเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ นี่หยก เป็นหยกนะครับ เขียวอือเลย พิมพ์ใหญ่ แกะสลักนะครับผม แกะสลักเป็นหลวงปู่ทวดหน้านี่ยิ้มเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูที่หน้านะครับหน้ายิ้มสวยเลย ด้านข้างนะครับ หยกหายากมากนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมน่าเก็บ แล้วก็น่าใช้ด้วยนะครับถ้าใครแบบเอ้ยผมพอดีเกิดวันนู้นเดือนนี้ราศีนี้ ถูกกระหยกพอดีเนี่ยอันเนี้ยเรียกได้ว่าเข้าทางเลยนะครับ เข้าทางเลยนะครับ ดูหน้ายิ้มสวยนะครับ จมูกโด่งปากชัด นะครับ เส้นหน้าผากริ้วจีวรสังคติคมคม นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับวัดพะโคะนี่เขาจะมีลูกแก้วนะครับ นี่วัดพะโคะนี่เขาจะมีลูกแก้วถ้าพระออกวัดพะโคะเนี่ยเขาจะมีลูกแก้วอยู่ที่มือ หนานะครับ อันนี้หล่นไม่ได้เลยนะครับหล่นนี้เป็นเรื่องต้องจับดีๆชึบด้านล่าง แล้วด้านหลังนะครับ มีนี่นะครับ เจดีย์นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือว่าหลวงปู่ทวดหยก วัดพะโคะนะครับก็ปี 43 ที่เห็นด้านหลังนี้เป็นโค้ดนะครับทองคำนะครับผม เป็นทองคำนะครับ นี่บรรจุ ปิดอยู่ด้านหลังนี้นะครับอันนี้คือทองคำนะครับผม เนี่ยถ้าคนดูทองเป็นเนี่ยถ้ามีแดงๆเงี้ยเขารู้เลยนะครับว่าทองแต่ถ้าเป็นเหลืองๆนะครับ คือ ไม่ใช่เหลืองๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีเหลืองแล้วมี เขียวๆอยู่อันนั้นคือทองเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นดำๆนะครับแล้วมี เขาเรียกว่าดำปื้อเลยเนี่ยอันนั้นเงินนะครับเนี่ยถ้าเป็นทองที่มีอายุเนี่ยจะมีสีส้มๆขึ้นแบบนี้นะครับ เขาเรียกสนิมทองนั่นเองนะครับ เอาไว้ใช้ดูพระผิวเดิมไม่เดิมที่เป็นเนื้อทองคำด้วยนะครับเนี่ยผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ นี่ผมก็เก็บมานานแล้วนะครับองค์นี้ โอ้หลายปีมากนะครับนี่ก็ ผู้ติดตามช่องเกิน 15,000 คนผมก็จะลงนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ส่งพระมาให้ผมเช่าบูชานะครับผมก็จะขออนุญาตเลือกที่ผมชอบนะครับผม นี่ ปากชัดจมูกโด่ง ที่ผมบอกว่าผมจะเลือกเช่าที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าพระ ตัวผมเองเนี่ยก็มีหลายพันองค์แล้วนะครับที่ผมเก็บอยู่นะครับก็ จะนำมาลงในช่องเรื่อยๆนะครับผม นี่ริ้วจีวร สังคติ คราบเดิมๆนะครับผมไม่ล้างด้วยเนี่ยเขามาเดิมๆยังไงแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเอานำไปทำความสะอาดก็ได้นะครับ แต่ผมจะ แบบอยากให้ดูเดิมๆมากกว่านะครับเพราะว่าทำคลิปเนี่ยคนดูเยอะนะครับ เราต้องเอาเดิมๆให้ดูก่อน บัว ฟิงฟังฟิงฟังนะครับองค์นี้ สวยด้วยหายากด้วยนะครับเจอนะครับก็เจออยู่แต่ว่าก็จะมีแบบแตกหักบินอะไรอย่างนี้นะครับ คือพระเนี่ย หยกอะไรนะครับก็คือเก็บไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ จะบินจะแตกอะไรของเขาอย่างเงี้ยความสมบูรณ์มันก็จะหายไปนะครับ เนี่ยแบบนี้สมบูรณ์เดิมๆ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆแบบถูกโฉลกนะครับ กับหยกนะครับ จะหา แขวนนะครับรุ่นนี้คือคำตอบนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลย อยู่ในกรอบทองนี่โหสวยเทพเลยนะครับหยกสีเขียว เขียวอือเลย สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับพระหยกหลวงปู่ทวดวัดพะโคะปี 43 องค์นี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 16,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับผม0988นะครับ541366 เชษนะครับ 16,000 บาทนะครับ นี่นะครับพร้อมกล่องเดิม นัดรับพระได้เขตปริมณฑลนะครับผมอยู่ศาลายานะครับพุทธมณฑลนครปฐมนะครับ เขตปริมณฑลนัดรับส่งพระได้นะครับหรือว่า ส่งไปรษณีย์ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ จัดส่งรวดเร็วห่ออย่างดีนะครับ กันน้ำกันกระแทกกันแตกโยนพระในกล่องของผมนี้ก็ยังไม่เป็นไรเลยนะครับเพราะว่าผมสามารถคุยได้เลยนะครับว่าผมนั้นแพ็คพระดีมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เซฟสุดนะครับผม 16,000 บาทนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้นะครับแจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ